สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมขณะนี้นะครับ วันนี้แอดมิน มี จุดสังเกตหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเมล็ดอินทผลัมครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของเมล็ดนะครับ นี่คือ เรดซาอุดีที่ทำการตากแห้งนะครับ ผลที่ดีที่สุดคือตากสามวันนะครับ วันที่สาม เราเรา อบในตู้อบสามวันนะครับ ที่แอดมินได้นำเสนอวิธีการทำตู้แบบนี้ง่ายๆครับ แล้วก็วันที่สามให้เอาขึ้นมานะครับ ก็คุณภาพเนื้อจะดีนะครับ แต่ถ้าเราอบนานนะครับ สี่วันห้าวันนะครับ เนื้อมันจะแห้ง แล้วก็คุณภาพของเนื้อนะครับ ของเนื้อผลนี่สำคัญมาก ถ้ามีเนื้อผลเยอะนะครับ เวลาที่เราตากแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือเนื้อเยอะ แล้วก็ต้องเป็นเนื้อผลที่แก่จัดนะครับ ในหนึ่งทลายนะครับ ก็จะ ผลมันจะแก่ไม่พร้อมกันนะครับ บางอันก็แก่จัด สังเกตเห็นได้ก็คือว่าผลที่แก่จัดก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะยังมีเนื้อเหลือเยอะแต่ผลที่ยังไม่แก่จัดครับมันก็จะเหี่ยวแห้งมากเกินไปแบบนี้ แล้วก็มาตรฐานที่ตากสามวันนะครับ วันที่สามให้เอาขึ้นมาครับ ตากสามวัน วันที่สามให้เอาขึ้นมา ดูเนื้อนะครับ ครับเนื้อมันก็สวยงามนะฮะ ใช้ได้ แต่เนื้อน้อยไปหน่อยไม่ได้แต่งผลนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้แบบผลแก่จัดตากแล้วมันจะไม่เหี่ยวนะฮะ แต่ว่าที่ไม่แก่จัดมันจะเหี่ยวแบบนี้ ผลของการตากแห้ง พันธุ์เรดซาอุดีเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะเป็นลูกกลายพันธุ์ของอัดวา ผลแก่จัดก็จะยังมีเนื้อผลดีนะครับและไม่เหี่ยว ส่วนนี้เหี่ยวๆแสดงว่ายังไม่แก่จัดนะครับ เอาเราไปดูเรื่องการตั้งข้อสังเกตของแอดมิน แอดมิน คิดว่า ในอินทผลัมหนึ่ง ทลายนะครับ หรือว่าในหนึ่งจั่นเนี่ยนะฮะ บางคนก็เรียกว่าจั่น จริงๆแล้วจั่นมันเป็นแค่ กลีบดอกนะครับที่ที่แทงออกมาเรียกว่าแทงจั่น เพราะจั่นแตกก็จะเรียกเป็นทลายนะครับ บางคนจะเรียกจั่นเหมือนเดิมก็ได้แล้วแต่นะครับ แอดมินเรียกทลายเหมือนทลายมะพร้าวครับ ทลายปาล์มทลายมะพร้าว ทลายจั่นก็คือไอ้ตัวที่ ออกมา จั่นดอกประมาณนะครับ เอาละดูเดี๋ยวแอดมินจะเปิดดูนะครับว่าลักษณะของเมล็ดมันแตกต่างกัน ในหนึ่งทลายนะครับ หรือว่าในหนึ่ง จั่นนะครับ เป็นไปได้ที่จะมีตัวผู้กับตัวเมียอย่างละครึ่งครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปดูตรงนี้ฮะ แอดมินจะจะเปิดไปทีละผลนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวามันจะอยู่สลับกันไปนะครับ เด็ดเลยครับ จริงๆผลของมันจะออกรอบนี้นะครับ แต่แอดมินจะลองพิสูจน์ดูเฉพาะผลที่ติดอยู่กับ ช่อนี้นะครับ ช่อผล จริงๆผลมันออกมานะครับ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ผสมเกสรนะครับ มันจะมีเล็กๆนะรอย ตำแหน่ง ขั้วผลนะครับ ผลเล็กผลอ่อนนะ ดอกเล็กดอกอ่อนนะ เยอะ แต่ว่าเวลาที่ติดแล้วแต่งผลแล้วมันอาจจะถูกตัดออกไปนะครับ เปิดดูเลย ครับแอดมินก็เปิดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตำแหน่งสะดือนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่ รากจะงอกออกมานะครับ แอดมินสังเกตว่ามันมีการ มันจะมีเส้น เส้นผ่าศูนย์กลางของเมล็ดนะฮะ ตรงนี้คือตำแหน่งที่เมล็ดจะงอกอ่าจะมีรากงอกออกมานะที่เป็นจุดบุ๋มๆนี่นะฮะ แต่ว่าเวลาที่แอดมินสังเกตนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเส้นผ่าตรงกลางเมล็ดนะฮะ ตรงนี้ เส้นแบ่งนะครับ เส้นแบ่ง แล้วปุ่มนี้นะครับ ไอ้จุดที่รากจะงอกออกมาเนี่ย มันจะอยู่ซ้ายแล้วก็ขวาเท่านั้น ซ้ายและขวา มีน้อยมากที่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะอยู่ซ้ายหรือขวา อ่ะดูเม็ด เม็ดนี้นะฮะ แอดมินสังเกตว่ามันจะสลับกันอยู่นะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาอย่างนี้ครับ ถ้ามันติดผลทุกเม็ดนะครับ มันก็จะ ตรงนี้ครับ มันจะมีร่องผ่าเส้นตรง ใต้เมล็ดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตำแหน่งที่รากจะงอกออกมาเวลาที่เราไปเพาะนะครับ เนี่ยมันจะมีด้านซ้าย ด้านซ้าย แล้วก็จะมีด้านขวานะครับ ผมจะดึงลงมาดู เอาลงมาเรียงกันเลยนะฮะ นี่ครับ ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ขวา ขวา สลับกันอยู่ เพียงแค่ให้ดูนะครับ แอดมินแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นเม็ดตัวผู้หรือเม็ดตัวเมียหรือไม่นะครับ พันธุ์บาฮีก็เหมือนกันนะครับ ครับอันนี้จะเป็นเบรโซดี้นี่เป็นบาฮีนะครับ ก็แอดมินสุ่มหยิบมาจากแก้วที่เอาแช่น้ำไว้นะครับ บางอันมันก็จะ งอกแล้วนะครับ งอกในน้ำ นี่ฮะ งอกแล้ว แช่ไปห้า ห้าวัน ห้าหกวัน ไม่เวลาเอา ใส่ถุงเพาะนะครับ <laughs> บางครั้งก็เน่าหมดยกเลยนะฮะ ไม่มีเวลาดู อ่ะ อันนี้ มัน มันจะอยู่ซีกซ้าย อันนี้อยู่ด้านซีกขวานะครับ ซีกขวา ก็เป็นแค่เรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> แต่มันมีความหมายนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าในหนึ่งทลายหรือหนึ่ง หนึ่งจันเนี่ยนะครับ มันติดทุกลูกนะครับ แอดมินเชื่อว่ามันจะ มี จุดที่รากงอกออกมาตรงกลางเนี่ยนะครับ จะมีเท่าๆกันก็คือซีกซ้ายและซีกขวาเท่ากันแต่อันนี้ผลมันร่วงไม่ติดบ้างนะครับ ก็ดูแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เพศผู้เพศเมียในต้นในจันหนึ่งนะครับจะมีจำนวนเท่ากันถ้าผสมเกสรติดทุกเมล็ดนะครับสวัสดีครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับใครๆอยากจะลองทดลองดูนะครับ เพาะให้ดูหน่อย แอดมินบางทีก็ไม่มีพื้นที่นะครับจำกัดเพาะมากไปได้นะครับ ได้แค่ สองสามต้นนะฮะ <laughs> อ่ะใครลองเอาไปทำดูนะครับลองคัดเมล็ดแบบเนี้ย นะ ปุ่มอยู่ มีซ้าย มีขวา นะครับปุ่มรากงอกนะครับ นี่ ซ้ายขวาแล้วลองแยกเพาะเมล็ดดูครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับถ้าได้ผลยังไง เอามาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ